เออเออ ไม่รู้ไปไหนกันหมดเออ
ดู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 หลวงพี่ นี่สิบกว่าใบแล้วเริ่มไตรมาสแรกนี่สิบกว่าใบของเก่าอีกเป็นปึก คนเราสมัยนี้มันเป็นอะไรทำไมมันชอบทะเลาะกัน แล้วความสุขมวลรวมมันก็ลดลงและเสถียรภาพของรัฐบาลน่ะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับหลวงพี่ครับ
โอ้ยนี่ไอ้ว่าวเย็นไว้ก่อน แหมพูดแค่นี้ทำเป็นของขึ้น ไอ้ว่าวข้าจะบอกให้นะเว้ย คนตัวเล็กๆอย่างเองเนี่ยนะเว้ย คิดในสิ่งที่เล็กๆนะคิดให้มันดีพอมันดีเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นพอใหญ่ขึ้นสังคมมันก็จะดีไปเองแหละเว้ย
พูดซะซึ้งในรสพระธรรมเลยหลวงพี่ แต่จะมาโน่นละ
เขามาทำบุญเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเสียงมาขนาดนี้คงไม่ใช่ละไอสิ่งเล็กๆของหลวงพี่มาโน่นละร้องจ้ามาเลย
โอ้ย
เร็ว
โอ้
หลวงพี่หลวงพี่ช่วยหน่อยครับ
ยเงียบนะลูกนะเงียบนะ หลวงพี่ช่วยหน่อยเถอะค่ะไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะไอ้ลูกคนเนี้ยมันร้องไห้กระจอวอแวทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะเนี่ยไม่เป็นอันทำอะไรแล้วอะค่ะโอ้
ส่วนตัวผมนะครับหลวงพี่ ไม่ได้หลับได้นอนเลยครับขับรถก็จะหลับในอยู่แล้วนะครับหลวงพี่
โอ้
โอ้โหโยม
เงียบนะลูก
ฟังนะขนาดผู้ใหญ่คุยกันเนี่ย <laughs> หลวงพี่ก็แทบแย่แล้วทารกตัวเท่านี้จะฟังออกเหรอ หลวงพี่น่ะไม่ไหวจะเคลียร์หรอก
หลวงพี่ครับหลวงพี่ทำอะไรก็ได้ครับให้ตัวเล็กเนี่ยมันหายงองแงนะครับ เพราะตอนนี้ คนข้างบ้านนะครับเขารำคาญพวกผมจะแย่แล้วนะครับเขาจะขับไล่พวกผมออกไปอยู่ที่อื่นนะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ค่ะช่วยหน่อยนะคะหลวงพี่ช่วยหน่อยนะคะ
ช่วยหน่อยนะครับหลวงพี่ หลวงพี่ครับ
ช่วยด้วยนะคะหลวงพี่ช่วยหน่อยนะคะโอ้เงียบนะลูกนะโอ้
ไหนลองส่งเด็กมาสิ
แล้วสิ่งไหมหลวงพี่โอ้ ไอ้ยะโอ้
เออ
อืม
เงียบสนิทเลย
เงียบแล้วเนี่ย
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆสาธุ
เงียบแล้วเอาไป
โอ้ย
อืม
เอะ
อ่า
ได้ผลเอ้า
ฮะร้องร้องอีกแล้วครับหลวงพี่
อ่าเอาส่งมาส่งมา เงียบนะเอ
เออ
เงียบเลยน่ารักจังเลยน่ารักอ่ะเอาไว้มองมอง
อยู่กับหลวงพี่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ครับ อืม
มอง
เออ ได้
เฮ้ยร้องไงหลวงพี่
ยังไงกันแน่ไอ้หนูเอ้ยมามามาโอ้
ตกลงใครเป็นพ่อเด็กกันแน่เนี่ย
โอ้เงียบนะอย่าร้องนะเอเอ
มองอะไรหลวงพี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมาปุ๊บร้องเลยอะไรเนี่ย
โยม ไม่มีใครเห็นโยมหรอก มีหลวงพี่เห็นคนเดียว หลวงพี่รู้ แม่ทุกคนก็ต้องรักลูก แต่โยมสมพรอย่าลืมสิ ว่าโยมกับลูกก็อยู่คนละภพแล้ว ลูกโยมมาได้มาเกิดแล้ว แต่โยมสมพรน่ะ ยังเล่ร่อนอยู่ หลวงพี่อยากจะบอกว่าให้โยมอะ ตัดบ่วงนี้ออกซะเถอะ โยมจะได้ไปผุดไปเกิดใหม่ไม่แน่นะ เกิดชาติหน้าฉันใดอะ โยมกับลูก อาจจะได้เป็นแม่ลูกกันก็ได้ โยมทั้งสองมานี่ กราบกราบตรงนี้ เออพาลูกไป เออ
หลวงพี่คุยกับใคร นั่นนั่นไงโอ้จอดปุ๊บดับปั๊บ
ดับเลย
ยังงอแงอยู่ อะไรอะพี่เรียกโบกทำไมอะ
ไปส่งท้ายสวนหน่อยได้ปะ
โอ้ยนี่มีแค่มอไซค์วินนี่ดูนี่เด็กแว้นรู้จักว่าเด็กแว้นอะโอ้ไม่ไปไปทำไมท้ายสวนใกล้ใต้หา
ใจ เข้าใจ
ไม่ไป
ไม่ไปมึงตาย
ไป ก็ได้พี่มันอยู่ใกล้บ้านผมนิดเดียวโอ้ไม่ไกลพี่แป๊บนึงโอ้
แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ยไปท้ายสวนท้ายสวนเนาะพี่เนาะ โอ้ยอยากไปส่งคนอยากเป็นมอไซค์วินใจจะขาด เอาเอาเอาไงดีพี่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป
ขวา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  เฮ้ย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 จ่าตามไป ตันนะพี่เอาไงอะเอาไงตันอะ ตัน เอาเอาไงอะตันเหรอ
วิ่งดิ
เฮ้ย
ไปขึ้นไป
ผมผมไปด้วยเหรอ
ไปดิ
มาจ้าเข้าสู่คนครับ มาที่เหลือตามผมมา
จะส่งซิกนะมึงเร็ว
ดูจ้าเร็วอยู่ เร็ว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 อยู่เร็วอยู่ เดี๋ยวมันลั่นโป่งปางนะพี่
ลิก
เฮ้ย ดู อยู่ไหนวะ เฮ้ยเร็ว
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
เอ่อเราได้รับรายงานว่าคนร้ายหนีมาที่นี่ครับหมวด และมีตัวประกันอย่างน้อยหนึ่งคน แต่ผมคาดว่าตัวประกันยังคงปลอดภัยอยู่ครับหมวด
ถ้าอย่างนั้นตึงกำลังไว้ก่อนรอดูเหตุการณ์ต่อไป
ครับ
สวัสดีค่ะผู้หมวด
สวัสดีครับ จมูกไวเหลือเกินนะแม่นักข่าว
แหม ก็ผู้หมวดบอกเองนี่คะว่าจะรีบมาทำงานให้ฉันได้ข่าวเร็วๆฉันก็ต้องตามติดเพื่อไม่ให้เสียเวลาสิคะ
ฮึ
ว่าแต่ว่า <coughs> ผู้ร้ายมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่เหรอคะ
เราไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่เราเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยต้องหลบหนีไปด้านใน ซึ่งตอนนี้เราปิดล้อมทางเข้าออกให้หมดแล้ว
แล้วผู้หมวดจะดำเนินการต่อไปยังไงคะ
ฮึ ก็ ผมก็จะนำกำลังเข้าไปข้างในครับ
แล้วผู้หมวดไม่กลัวว่าคนข้างในเนี่ยจะได้รับอันตรายเหรอคะ
เฮ้ย นี่คุณไม่รู้เหรอว่าตำรวจเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยเขาต้องมีความระมัดระวังความปลอดภัยของประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง
งั้นดิฉันขอเข้าไปด้วย
ได้ ถ้าคุณไม่สร้างปัญหาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่
โอเคเตรียม
ผ่านเลยว่าแว่น
อ้าว เอ้ยตามไปลูก
ตัวเอง น่ารักอ่ะ โตขึ้นสวยนะเนี่ยอี แม่ทองความของเขา
ไป เร็วเข้าไปเลย
เอาเฮ้ยไอ้ว่าหรือจะไปไหนอ่ะเออเลย
สวัสดีครับ อ๋อ ผมพาญาติญาติมามามาเที่ยวมาเที่ยว
อ๋อยากเรือ
ญาติญาติครับ
หน้าตาไม่มีเห็นอย่างกันเลย
อ๋อเขาอยู่อยู่คนละบ้านครับเขาโดนแดด
อ๋อยากอยู่ของละบ้างดงเด็ก
โดน ใช่โดน โดนแดดบ่อยครับ
บ้างไม่มีหลังคาอะไร
มีมีมี
อะไรเขาเรียกว่า หนึ่งห้าฮะหนึ่งเก้าหนึ่งนี่หรือจะมาใบหวยอีกแล้วเหรอ งวดที่แล้วอ่ะกินหูอื้อไปทีแล้วยังไม่ได้เคลียร์อะไรยังจะมาใบหวยใหม่อ้าวนี่หูเล่งตายอีกต่างหาก เราเพกเดียวกลางฮะเล่งลิงด้วย
นี่ พอเหอะไอ้แก่
หรือเรียกใครแก
เรียกพี่ก็ได้
เอออย่างนี้พอฟังเลย
ห้องน้ำอยู่ไหน
จะหนักหรือเบาอ่ะ
เบา
เบาแถวนี้เลย หนักถึงนี้ก็เลย
ได้ทุกได้ทุกอย่าง
อยู่ไหนรอเล่งอยู่ด้านนอก นะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าลือขี้ออกมาแล้วเนี่ยเหม็นขี้ไข่เลย ไอ้เบ้าพายากหรือไปเข้าห้องน้ำเลยก่อนที่มันจะหลุดมาแถวนี้ไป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 เลยเก่งมากเลย
ครับครับ โอ้ยพี่เบาๆ
ผมจะเตรียมที่มันแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เร็ว ทั้งวาว
หมดครับชาวบ้านเขาแจ้งว่ามีคนแปลกหน้ามาอยู่ในห้องน้ำคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายครับ
เข้ม เปิดประตู เปิดประตู บอกให้เปิดประตู เฮ้ย โถ่เอ้ยนี่ เข้ามาทำอะไรอ่ะ
ซักผ้ามั้ง เฮ้ยคนปวดท้องก็มาเข้าห้องน้ำสิ โอ้โห นี่ขนกันมาทั้งกองทัพเลยเหรอหมวดฮะ มาจากผู้ร้ายหรือปวดท้องเนี่ย
อืม ความจริงหน้าตาก็ดีเนี่ย น่าจะไปทำข่าวบันเทิง หรือไม่ก็ข่าวการเมือง
อืม
อืม แต่เสียอยู่นิดเดียวนะ ที่หลังปวดท้องแล้วเนี่ย หัดดูก่อนแล้วกันนะ ว่ามันห้องน้ำของใคร
โอ้ย ผู้ชาย นึกว่าผู้หญิงผมสั้นน่ะ